Capitalism: Better business for good life.
Day One Podcast กับย้อยนภศรศิวิราช
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Day One Podcast เพราะ Business ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวัน Day รายการที่หยิบเรื่องต้นทางของคนของแบรนด์ของโปรเจกต์มาเล่าให้คุณฟังกับย้อยนภศรศิวิราชแฟนตัวยงที่รักการเล่าเรื่องธุรกิจที่ดีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว จากตอนที่แล้วนะคะย้อยหยิบเรื่องราวของแบรนด์ Tiffany & Co เนอะเพราะว่าสนใจเรื่องราวว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่อยู่มานานเนี่ยจริงๆจุดเริ่มต้น Day One ของเขาอะกับวันนี้มันอาจจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะอย่างที่Tiffany & Co ที่ตอนที่เราเล่าให้ฟังก็คือเป็นร้านเครื่องเขียนมาก่อนก่อนจะกลายเป็นแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลกขนาดนี้นะคะวันนี้หยิบมาอีกแบรนด์หนึ่งค่ะก็คือแบรนด์รถยนต์ Peugeot ที่เรารู้จักกันนะคะน้องสิงห์หันขวาเนาะ จริงๆแล้วมันมีที่มาคือไปอ่านเรื่องราวเขามาจริงๆมันเจอจากไอ้บทความเดียวกันเนี่ยแหละค่ะมันเขียนแค่ประโยคเดียวสั้นๆว่าก่อนจะเป็นแบรนด์รถยนต์จากฝรั่งเศสแบรนด์นี้ได้เนี่ยเขาเริ่มต้นจากการผลิต ที่บดกาแฟบดมือค่ะนึกออกไหมมันจะเป็นถ้าใครอยู่วงการกาแฟมันจะเห็นที่บดมือที่มันเป็นแบบ ไม้เหมือนลิ้นชักแล้วก็มีที่บดอันนั้นแหละค่ะก็คือที่บด Peugeot นะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้เขาทำสิ่งนี้มาก่อนนะคะแล้วเขาก็ทำ หลายอย่างเลยเครื่องสูบน้ำก็ทำโครงร่มซี่ล้อจักรยานก็ทำนะคะ พอไปเจอข้อมูลนี้มาก็เลยไปค้นหาว่าเรื่องราวของแบรนด์นี้มันเป็นยังไงจากวันนั้นสู่วันนี้ที่กลายเป็นแบรนด์ รถยนต์จากยุโรปที่มีทรงอิทธิพลในโลกนะคะเขามีเรื่องราวกว่า212ปีนับถึงตอนนี้212ปีแล้วนะว่ามันมีความเป็นมาอย่างไงแล้วก็จุดเปลี่ยนจุดพลิกผันหรือแม้กระทั่งว่าเขาขายรถตลอด200ปีได้ยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะ ต้องย้อนกลับไปก่อนตอนทำข้อมูลเรื่องนี้ แม้ว่าอ่านประวัติของแบรนด์เองก็ตามเนี่ยเจอข้อมูลของรุ่นรถเยอะมากจนแบบโอเวอร์เลย คือไม่สามารถจะ get to ได้ว่าแบบรถ201 203ดังนั้นวันนี้เนี่ยขอออกตัวไปก่อนว่าจะไม่ได้มีเรื่องราวของรุ่นรถหรือว่านวัตกรรมของรถขนาดนั้นนะคะแต่จะหยิบ history ก่อนจะมาเป็นรถหรือแม้กระทั่งรถอาจจะ recap สั้นๆว่าสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มาเล่าให้ฟังออกตัวไปก่อนเลยเพราะว่าก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถมากแต่ว่าถ้าใครฟังอยู่หรือว่าทางแบรนด์เกี่ยวกับรถฟังอยู่และอยากจะมาเล่าเอง ในรายการ Day One ยินดีมากๆเลยนะคะซึ่งถ้ามันมีอุตสาหกรรมรถรายการเราก็จะแบบหลากหลายมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะมีแต่เรื่องแฟชั่นใช่ไหมล่ะเอาละค่ะมาฟังเรื่องราวของ Day One ของ Peugeot กันนะคะ ย้อนกลับไปอย่างนี้ค่ะ Peugeot เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1810 นะคะ 1810 มันเริ่มจาก ตระกูลเขาเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นช่างสีคนฟอกหนังเป็นตระกูลที่เก่งเกี่ยวกับเรื่อง ช่างหล่อโลหะโลหะวิทยาต่างๆนะคะสองพี่น้องเนี่ยเขาก็ก่อตั้งบริษัทนี้มามันเป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมพอดีนะคะก็เป็น โรงงานหรือเป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อว่าดูแลพนักงานดีมากนะคะเอาจริงๆอย่างนี้คือสมัยก่อนเนี่ยคนเขาก็แบบทำไร่สวนไร่นาเนาะแต่ตระกูลเนี้ยเขาสามารถระดมคนงานหรือดูแลคนงานให้สามารถ ทำเหล็กทำหล่ออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งทำอุตสาหกรรม ทอผ้าย้อมผ้าอะไรพวกนี้ได้นะคะมันก็เลยเกิดเป็น กิจการครอบครัวขึ้นมาในช่วง 1810 นั้นทีนี้ ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะรุ่นหลานเขาก็รู้สึกว่าเอาสิ่งที่ครอบครัวทำมาต่อยอดมีลูกหลานหลายคนเนาะเขาก็ต่างแยกย้ายกันไปทำโรงเหล็กหรือว่าโรงสีกันมากมายก็คือเป็น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กทั้งหมดเนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่ 1824 อันนี้ไล่มาเนาะ10 กว่าปีต่อมานะคะ ก็เป็นครอบครัวที่เชี่ยวชาญด้านการทำเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับช่างทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นใบมีดใบเลื่อยค้อนเนี่ยเขาทำหมดนะคะ10 กว่าปีต่อมาค่ะมันก็เลยเริ่มมีหนึ่งในครอบครัวนั้นเขาเริ่มทำเครื่องบดกาแฟจริงๆอยากจะต้องบอกว่าเขามีหลายครอบครัวเนาะหมายถึงว่ามันเริ่มจาก พี่น้องสองคนก่อตั้งมีลูกหลานครอบครัวเขาก็ทำสิ่งนี้กันมาบางก็ผลิตเครื่องจักรบ้างก็ผลิต โรงสีบางก็ผลิตอุปกรณ์ต่างๆแต่ว่าทุกคนน่ะเอาสินค้านะคะมาขายรวมกันในแคตตาล็อกเดียวเนาะทุกคนก็ต่าง หาสินค้าใหม่ๆหรือว่าทำสินค้าใหม่ๆก็มีบ้านหลังหนึ่งนะคะ ทำเครื่องบดกาแฟ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็โอนกรรมสิทธิ์การผลิตเนี่ยให้กับคนอื่นๆแล้วแหละในเครือในตระกูลนะคะแต่ว่ากระบวนการวิธีการหรือกลไกเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับการบดเนี่ยก็ยังเป็นแบบ200ปีที่แล้วอยู่นะคะทีนี้ถามว่าไอ้เครื่องบดกาแฟมันดีงามยังไงจริงๆมันเป็นนวัตกรรมในยุคนั้นเลยคือเขาสามารถผสมผสานเหล็กกับไม้ออกมาได้แล้วก็มันเป็น กลุ่มเป็นที่บดที่แบบ ปฏิวัติอ่ะคือไม่ใช่บดแค่กาแฟนะคะมันก็บดพริกไทยและเกลือได้โดยใช้กลไกคล้ายๆกัน จากการ เกิดขึ้นของไอ้เครื่องบดกาแฟเปอโยเนี้ยมันทำให้ผลิตภัณฑ์ในครอบครัวนี้นะคะจากเดิมที่ผลิตอาจจะเป็น 10,000 กว่าชิ้นต่อปีต่อเดือนเนี่ยมันก็เพิ่มถึง10เท่า มันเกิดจากความต้องการของสินค้าด้วยคือพอสินค้ามันเยอะขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นคนในยุคนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเลยเลือกใช้มีความต้องการ demand supply มันก็สอดคล้องกันอันนี้คือเรื่องราวในปีศตวรรษที่18นะคะ 18xx เป็นต้นไปทีนี้ค่ะเรื่องราวต่อมาจริงๆก่อนจะเป็นยุครถยนต์อย่างที่เรารู้จักเปอโยกันเนี่ย แล้วก่อนที่จะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมเหล็กต่างๆเนี่ยรู้ไหมอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้พบและตกใจมากแล้วตื่นเต้นมากก็คือ เปอโยที่ทำเหล็กเนี่ยค่ะเขามีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นมาก่อนด้วย เกี่ยวกับปารีสจริงต้องบอกว่าแบรนด์นี้อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะจริงๆมันเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในฝรั่งเศส ที่ถามว่า เปอโยมีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นของปารีสหรือฝรั่งเศสยังไงนะคะมันเริ่มจากนี้ใน ศตวรรษนั้นนะคะมันเป็นจักรวรรดิฝรั่งเศสใช่ไหมคะทุกคนก็จะแต่งตัวแบบ elegant กระโปรงสุ่ม กระโปรงสุ่มนี่แหละค่ะปฏิวัติวงการเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ในปี 1850 เหล่านั้นเนี่ย ผู้หญิงเวลาใส่กระโปรงสุ่มมันก็จะเป็นการใช้หวายมาสานซึ่งมันหนักมากๆนะคะ ครอบครัวเนี่ยเขาก็นำเสนอสินค้าใหม่ขึ้นมาก็คือทำกระโปรงสุ่มด้วยโลหะเบา นะคะซึ่งเบาและบางมากๆมันเกิดจากว่าครอบครัวเนี้ยเขาไปคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าเครื่องรีด เหล็กแบบเย็นไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันเอาเป็นว่าเขาสามารถรีดให้เหล็กเนี่ยมันบางแล้วก็เบาได้มันก็เลยกลายเป็นว่ากระโปรงสุ่มที่มันเคยหนักๆเพราะว่าเป็นไม้หวายเนี่ยมันก็เหลือเป็น โลหะบางๆเบาๆหนักเพียง 200-400 กรัมเท่านั้นนะคะกลายเป็นว่าสิ่งนี้มันฮิตมากๆเขาผลิตกันถึง 25,000 ชิ้นต่อเดือน หรือว่าแบบ1,000 ชิ้นต่อวันอันนี้ก็ถือว่ามัน เซอร์ไพรส์มากๆแล้วนะไม่พอค่ะนี่ถามว่าในยุคที่เขาเลิกใช้กระโปรงสุ่ม แล้วหันไปใช้โครเซ็ต แบบว่าชุดชั้นในที่มันรัดๆเอวสูงๆอะเนาะถามว่าส่งผลต่อ ธุรกิจไหมส่งผลค่ะแต่ไม่ใช่ลบแต่ส่งผลบวกเพราะอะไร เพราะว่าแทนที่เขาจะทำไอ้กระโปรงสุ่มเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาเอาเหล็กนะคะบางๆเนี่ยมาทำเป็นโครเซ็ต ซึ่งฮิตกว่าเดิมอีกเพราะว่ากลายเป็นว่าจากเดิมที่ผลิตกระโปรงสุ่มได้วันละ 1,000 ตัวเนี่ย พอผลิตโครเซ็ตได้เนี่ยนะคะเขาผลิตได้ถึงวันละ 6,000 ตัวมีความต้องการสินค้าขนาดนี้เลย เนี่ยแหละค่ะจะเห็นว่าในยุคนั้นเนี่ยเขามีสินค้าตั้งแต่ใบมีดใบเลื่อยค้อนที่บดกาแฟไปจนถึงกระโปรงและโครเซ็ตรัดตัว น่าสนใจมากๆต่อมาค่ะ10ปีหลังจากนั้นนะคะในปี 1867 อันนี้ยังอยู่ในปีศตวรรษที่18นะคะยังไม่เข้าสู่ 19XX ของเราเลยนะคะ ยุคนั้นเนี่ยพอเขาทำกระโปรงสุ่มทำโครเซ็ตก็ยังเวียนวนอยู่ในอุตสาหกรรมทอผ้าและผ้าแล้วก็เหล็กนะคะรู้ไหมคะเขาทำอะไรต่อ ทายถูกต้องก็คือเครื่องจักรเย็บผ้าถามว่ามันนวัตกรรมยังไงนะคะสมัยนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องจักรเย็บผ้าทั่วไปยังไม่ได้มีการแบบถีบจักรนะคะ ครอบครัวนี้เปอโยไม่รู้ว่าบ้านไหนนะคะเขาก็คิดค้นจดสิทธิบัตรจากเย็บผ้าที่ให้สามารถวางผ้าในด้านแนวหนึ่งเนี่ยเย็บตูดไปทีเดียวได้เลยรวมถึงคิดค้นการแบบเหยียบแป้นต่างๆที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะนี่แหละค่ะมันคือเกิดในยุคนั้นซึ่งพอต่อมามันก็มีการใช้มอเตอร์ในการเย็บผ้ากันอย่างแพร่หลายเนี่ยแหละแต่ว่าสิ่งนี้เขาก็หยุดผลิตไปนะคะคือตระกูลเนี่ยหยุดผลิตจากเย็บผ้าไปในช่วง 1920 XX เป็นต้นไปเพราะว่าเป็นช่วงสงครามโลกพอดีแล้วก็โรงงานโดนบอมนะคะก็เลยต้องเลิกผลิตไป ย้อนกลับมาที่เรื่องราวตอนเดิมค่ะก็คือ 18XX หลังจากที่เขาผลิต ต่างๆนานามามากมายยุคนั้นนี่ยังไม่มีแบรนด์นะคะ เขาเริ่มทำแบรนด์จริงๆนั่นก็ปี 1870 ถามว่าทำแบรนด์ยังไงนะคะ ต้องบอกว่าพอมีสินค้าในมือมากมายมันก็เกิดการลอกเลียนแบบสิ่งที่เขาจะประกาศตัวได้ว่าเขาเป็นตระกูลที่ทำสิ่งนี้นะก็เลยเริ่มใช้ตาสัญลักษณ์สิงโตอย่างที่เราคุ้นกันในหน้ารถนะคะเอาสิงโตเนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้าซึ่งสิงโตตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีๆก็อยากจะใช้สิงโตนะแต่มันคือเป็นเครื่องหมายประจำเมืองของเมืองที่เขาเริ่มต้นในการผลิตที่ตระกูลนี้อยู่นะคะก็เริ่มมีการใช้สิ่งนี้ขึ้นตั้งแต่100กว่าปีที่แล้วถึงว่าล้ำมากๆโดยการปรากฏของคุณสิงโตเนี่ยเป็นการแบบสลักอยู่บนใบเลื่อยนะคะซึ่ง ที่น่าสนใจก็คือว่าโลโก้ในยุคนั้นนะคะต้องไป search ดูมันสวยมากๆเขาออกแบบโดยช่างเจวเวลรี่นะคะ คือต้องบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับ อะไรพวกนี้จริงๆตั้งแต่ไม่ว่าจะแบรนด์เปอโยเองหรือว่าแบรนด์ Tiffany & Co เนาะคือจะบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ย การที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งมันจะอยู่มาอย่างยาวนานได้มันคือแบบวิสัยทัศน์มันคือรสนิยมมันคือหลายๆอย่างรวมกันมันไม่ได้อยู่ดีๆก็แบบเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ก็ไปไกลละกลับมาค่ะ จะเห็นว่าในช่วง 60 ปีของตระกูลเนี่ยที่ทำธุรกิจเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องรถหรือจักรยานหรือใดๆเลยนะคะ มันเริ่มเข้าสู่เมื่อตอนปีรุ่นหลานค่ะอันนี้เป็นรุ่นที่3เจนที่3แหละ มันจะมีหลานอยู่คนหนึ่งนะคะซึ่งขึ้นชื่อมาเขาชื่ออามัด นะคะคุณอามัดเนี่ยเขาเป็นคนที่หลงไหลเรื่องกลไกเครื่องยนต์มากๆก็คือเติบโตมาในโรงเหล็กอะเนาะแล้วเขาเป็นคนชอบจักรยานยุคนั้นเป็นยุคของการเริ่มต้นจักรยานนะคะ นึกภาพเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่ารถม้าเนาะตอนนี้มันเริ่มมีจักรยานที่เราสามารถปั่นได้เองแหละ เขาก็รู้สึกว่า ตอนนั้นนะครอบครัวเองอะนอกจากสิ่งของที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเขาก็ต่างฝ่ายต่างก็ไปผลิต คันร่มบ้างแหละโครงร่มบ้างแหละบางครอบครัวผลิตใบเลื่อยบ้างแหละบางครอบครัวผลิตซี่จักรยานบ้างแหละเพราะว่ามันเป็นยุคเฟื่องฟูของจักรยานเนาะก็มีครอบครัวนี้แหละมีน้องคนนี้แหละที่แบบเป็นหลานคนนึงที่ชอบเรื่องกลไกจักรยานและมอเตอร์มากๆเขาก็เลยทำจักรยานขึ้นมาซึ่งเป็นจักรยานที่เราถ้าพูดเนี่ยคือจำชื่อมันไม่ได้แต่ว่านึกภาพตามนะคะมันจะมีล้อใหญ่ อันหนึ่งแล้วก็ล้อเล็กอันหนึ่งเป็นจักรยานแบบจักรยานสมัยก่อนที่มันเป็นแบบล้อ2อันไม่เท่ากันนะคะมันเป็นกลไกที่ทำให้เราปั่นได้เร็วขึ้น พอเขาเริ่มทำสิ่งนี้ได้ค่ะเขาก็เลยคิดค้นต่อแล้วก็ หาความรู้คือมันเป็นการใช้ความรู้แล้วก็แบบจริงๆต้องบอกว่าที่ครอบครัวนี้สามารถผลิตสินค้าได้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นวิสัยทัศน์ของคนก่อตั้งเหมือนกันเพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากให้ลูกหลานเนี่ยไม่ได้แข่งกันในการผลิตแต่ว่าใช้ความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่มีเรื่องเหล็กต่างๆเนี่ยนะคะกระจายความเสี่ยงลงไปในหลายๆผลิตภัณฑ์เพราะว่าวันหนึ่งถ้ามันเกิดการแบบสิ่งนี้เลิกใช้สิ่งนั้นเลิกใช้เราก็สามารถรันสิ่งนี้ได้อยู่นะคะแต่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยผลิตเหมือนกันหมด มันก็เกิดเขาเรียกว่าไงไม่กระจายความเสี่ยงถ้าวันหนึ่งเขาเลิกใช้สิ่งนี้ก็คือล้มหายตายจากไปได้เลยนี่ก็เป็นแบบวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจเมื่อแบบ200ปีที่แล้วนะคะ ทีนี้กลับมาสู่สิ่งนี้ค่ะ บริษัทเนี่ยเริ่มมีการผลิตจักรยานจริงๆจังๆเนี่ยก็คือเมื่อ70ปีให้หลังนะคะโดย คุณอามัดที่เล่าให้ฟังนั่นแหละที่เขาเริ่มจากจักรยานล้อไม่เท่ากันก่อนจากนั้นก็เริ่มมาเป็นจักรยานที่ล้อเท่ากัน แล้วก็มันมีนวัตกรรมตลอดค่ะแบบจักรยาน2ที่นั่งบ้างแหละให้นั่งข้างกันซึ่งตอนนั้นมันฮิตมากนะคะคนก็แบบซื้อกันเยอะมากๆแล้วก็เริ่มมีการแบบใช้คือมันผลิตแล้วมันขายดีมากๆจนคำว่าเปอร์โยในยุคนั้นเนี่ยมันกลายเป็น generic name ที่เขาใช้เรียกจักรยานในฝรั่งเศสในยุคนั้นเลยคือเหมือนกับที่เราเรียกแบบมาม่าแฟบอะไรเงี้ย Post it อะไรเงี้ยที่นู่นเขาก็เรียกเปอโยอะไปยืมเปอโยบ้านข้างๆปั่นไปหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยมันมีการแบบใช้เป็น generic name ขนาดนั้นเลยนะคะทีนี้10ปีต่อมาค่ะ คุณน้องคนเดิมเนี่ยแหละหลานคนเดิมที่ทำคิดค้นจักรยานเนี่ยเขาก็เริ่มทดลองลองติดมอเตอร์ที่เขาสนใจเนี่ยลองติดมอเตอร์ลงไปในรถ3ล้อตอนนั้นมันก็ work ค่ะมันเป็นการใช้มอเตอร์บวกเครื่องไอน้ำเพราะว่ามันเป็นสมัยนั้นยังเป็นเครื่องจักรไอน้ำอยู่เนาะ แล้วก็ประกอบกับรถ3ล้อแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะเขาก็เลยค่อยๆขยายโมเดลกลายเป็นรถ4ล้อบ้างแหละเปลี่ยนจากเครื่องจักรไอน้ำกลายเป็น เครื่องยนต์สันดาปบ้างแหละมันก็เลยกลายเป็นรถยนต์ด้วยมาแต่ว่าก่อนจะกลายมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็เริ่มจากการที่มี partner ใช้มอเตอร์ของเจ้าอื่นก่อนแล้วก็มีการคิดค้นกลายเป็นมอเตอร์ของตัวเอง ทีนี้ค่ะนอกจากเรื่องการมาของรถจักรยานจักรยานยนต์แม้กระทั่งรถยนต์แล้วเนี่ย ย้อยเป็นคนหนึ่งอาจจะไม่รู้เรื่องรถยนต์น้อยมากแต่ว่ากลายเป็นว่าพออ่านเรื่องเปอโยเนี่ยก็พบว่าจริงๆเขาเก่งเรื่องการผลิตรถจักรยานยนต์มากๆเหมือนกันพอเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็เลยพบว่าอ๋อเขาขายจักรยานยนต์ด้วยค่ะซึ่งเป็นจักรยานยนต์แบบ น่าใช้อ่ะคือหน้าตาจะไม่ได้เหมือนแบรนด์ดังที่คล้ายๆเขาอย่างแบบเวสป้านะแต่ว่ามันมีความแบบเหมือนรถ มีความเป็นสกูตเตอร์มีความหลายๆอย่างประกอบกันซึ่งมันออกมาก็ยังเป็นมีความเปอร์โยอยู่ก็คือเป็นรถที่สมรรถภาพดีและแข็งแรงนะคะทีนี้กลับมาเรื่องราวของแบรนด์ต่อค่ะ หลังจากนั้นที่น้องหลานชายคนนี้เขาคิดค้น จักรยานยนต์ได้นะคะ เขาก็เริ่มมี feedback มันก็เริ่มมี feedback จากหลายๆคน รถยนต์มันขายได้แล้วแหละ มี feedback จากชาวบ้านว่า มันก็น่ารักดีนะมันก็สวยดีนะแต่รถยนต์ที่เขาทำเนี่ยมันหนักไปหน่อยแล้วมันก็แพงไปด้วยแล้วสมัยนั้นมันอาจถนนหนทางมันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่ายุคนี้นะคะเขาก็เลยคิดค้นว่าเอ้ยหรือเราจะมาในทางจักรยานดีจักรยานยนต์ดีก็เริ่มติดมอเตอร์เล็กๆในล้อหน้านะคะแล้วก็จดทะเบียนคำว่า motorcycle เต้หรือเปล่ามันอ่านว่ายังไงในภาษาฝรั่งเศสนะคะก็คือ motorcycle แต่ว่ามี TTEE อยู่นะคะซึ่งตอนนั้นนะขายดีมากหลักแบบหลักร้อยคันต่อเดือนเลยยุคนั้นคือตอนยุคปี1903นะคะคือแบบเมื่อ100กว่าปีที่แล้ว ทีนี้เขาก็มีการลงทุนและพัฒนากับระบบการกระแทกต่างๆถือว่ากลายเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านมอเตอร์เนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าความดีงามของบ้านนี้มันอย่างนี้อย่างหนึ่งคือเวลาเขาผลิตแม้ว่าเขาจะผลิตหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าทุกอันเขาจริงจังกับมันหมดแม้กระทั่งจักรยานเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตแล้วก็ขายผลิตแล้วก็ขายเฉยๆแต่ว่าเขารู้ว่า เอ๊ะทำยังไงมันถึงจะติดตลาดอ่ะจักรยานฉันต้องดีระดับได้รับการันตีเขาก็เลยพาจักรยานเนี่ยไปแข่งนะคะซึ่งมันก็คือแบบทัวร์เดอฟรองซ์ใช่ไหมที่เรารู้จักกันในฝรั่งเศสนะคะจักรยานที่เขาทำทุกครั้งเนี่ยมันก็จะถูกเอาไปให้กับนักกีฬาใช้แล้วพอเขาชนะมันก็มีชื่อเสียงเรื่อยมา กลายเป็นว่าจักรยานเปอโยหรือจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งสิ่งต่างๆที่ครอบครัวนี้ทำหรือบริษัทนี้ทำอ่ะมันก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรื่อยมาจนช่วงเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่1ในปี 1917 ต้นๆน่ะนะคะ ยุคนั้นเนี่ยเขาก็ถูกเหมือนบริษัทผลิตสินค้าทั่วไปเนาะที่ทางการเนี่ยเขาก็ขอให้เฮ้ยผลิตฮาร์ดแวร์อะไรเกี่ยวกับการทหารได้หรือเปล่า ตัวครอบครัวเปอโยเนี่ยก็เลยผลิต ใบพัดเครื่องจักรใบพัดเครื่องบินนะคะมันเลยกลายเป็นการเปิดตลาดเป็นจุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยเปิดตลาดไปสู่ธุรกิจการบินแล้วก็ธุรกิจการเดินเรือน่าสนใจมากอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่แบบตื่นเต้นว่าเขาไม่ได้ทำแต่รถยนต์นี่นานะคะ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยมันคือยุค20ปีต่อมาหลังจากที่คุณอามัดเขาทำจักรยานเนาะก็เป็นยุคที่เขาสนใจเรื่องการแบบเดินเรือเครื่องเรืออะไรพวกนี้นะคะเขาก็เลยไปทำงานกับ partner ที่เป็นผู้ผลิตเรือยนต์เรือเร็วนะคะแล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมามันคือแบรนด์ที่ชื่อว่า Maritime Peugeot นะคะเป็นการแบบ ขายรถขายเรือยนต์เนี่ยแหละขายเรือหรู ในสมัยนั้นนะคะแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยพอทำเรื่อยมาเนี่ยจริงจังแหละแต่ว่า financial หรือว่าการเงินมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขายได้เร็วเหมือนกับจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์นะคะสุดท้ายก็ต้องยุติธุรกิจนี้ออกไปแล้วก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับการสร้างโรงงานผลิตรถยนต์แทน ทีนี้ยุคต่อมาค่ะหลังจากที่เปอโยเข้าสู่วงการผลิตจักรยานจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆได้แล้วนะคะ เขาก็มีการผลิตมอเตอร์ไซค์มันมีการพัฒนามาหลายๆรุ่นแหละแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าไงอะวิกฤตเศรษฐกิจในยุคปีแบบ แรกๆ1926เนี่ยอย่างที่บอกคือพอมันผลิตจักรยานยนต์ได้ดีมันก็เริ่มมีคู่แข่งใช่ไหมคะมันก็เริ่มมีแบรนด์จากอิตาลีบ้างแหละแบรนด์จากประเทศอื่นๆบ้างแหละเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดสิ่งที่เปอโยทำแล้วก็แก้เกมเนี่ยก็คือพัฒนาให้รถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยดีกว่าเดิมดีที่สุดแล้วก็ส่งไปแข่งนะคะอย่างที่บอกก็คือนอกจากทัวร์เดอฟรองซ์เนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะคะซึ่งมันตอกย้ำภาพลักษณ์ของแบรนด์เข้าไปอีกนะคะมันเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างแท้จริงเลย หลังจากนั้นนะคะ30ปีต่อมาเขาก็เริ่มผลิตสกูตเตอร์เพราะว่าอิตาลีเนาะทำสกูตเตอร์ออกมาแข่งนะคะ Peugeot ก็เลยแบบอ่ะงั้นทำบ้างและทำให้ดีกว่าก็เลยกลายเป็นสกูตเตอร์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบพรีเมียมนะคะแล้วก็ขายดีมากๆเลยขายดีกว่าสมัยจักรยานยุคนั้นอีกนะคะต่อมาค่ะยังไม่เข้าสู่วงการรถยนต์แบบจริงจังเลยนะคะเนี่ย ช่วงต้องบอกว่าอ่ะ60ปีต่อมาจากปีก็คือปี1960เนี่ย Peugeot ก็คือจริงๆยุคนั้นเนี่ยมันก็เริ่มผลิตรถผลิตมอเตอร์ไซค์อะไรเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่ามีอยู่ยุคนึงที่เขาทำสิ่งที่เรียกว่ามิกเซอร์ค่ะหมายถึงเขาเรียกมันคือ เข้าสู่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวนะคะคือด้วยความที่ Peugeot เขาเป็นผู้นำด้านการผลิตเหล็กเนาะแล้วก็ ปฏิวัติวงการรถยนต์ต่างๆนานามากมายมายาวนานนะคะทีนี้เขาเป็นครอบครัวที่ต้องผลิตสินค้าใหม่ๆอยู่ตลอดอย่างที่เราเห็นกันในอย่างที่เล่ามาตั้งแต่ต้นก็คือเขาผลิตสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อเสริมเข้าไปนะคะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเขาถนัดเรื่องการใช้เหล็กมีจุดแข็งเรื่องการใช้เหล็กการใช้มอเตอร์ทำไมเขาจะทำเครื่องครัวไม่ได้นะคะก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Peugeot ก็คือ Peugeot นั่นแหละแต่ว่าทำอุปกรณ์เครื่องครัวที่มัน high-end มากขึ้นนะคะตอนนั้นก็จะมี ที่ผสมอาหารหรือว่าที่ตีแป้งนะคะก็ขายดีมากๆช่วงนั้นจริงๆแล้วมันก็มีการผลิตรถยนต์อะไรมากมายแต่ย้อยละไว้เพราะว่าชื่อรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยคือเดี๋ยวเอ่ยไปนี่คือรู้เลยว่าแบบผิดนะคะแต่ว่าต้องบอกว่า เขามีการผลิตรถต่างๆแล้วก็จริงๆอย่างคล้ายๆจักรยานอย่างที่เล่าไปค่ะคือ รถยนต์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะบอกว่ารถยนต์เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยหรือว่าแสดงความน่าเชื่อถือมันก็คือเรื่องรถยนต์คันนั้นมันไประยะทางได้ไกลหรือใกล้แค่ไหนนะคะ การผลิตรถยนต์ทุกครั้งนะเขาก็จะมีการส่งไปแข่ง แรลลี่บ้างแหละส่งไปแข่งความเร็วรถบ้างแหละซึ่งมันก็จะมีการแพ้ชนะแพ้ชนะกันไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า Peugeot ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ชนะเรื่อยมานะคะแล้วก็ไอชื่อเสียงเหล่านี้มันก็สั่งสมให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องมอเตอร์ต่างๆแต่ว่าเขาก็เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับดีไซน์ของรถด้วยนะคะเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าไม่ทำตามใครเพราะในยุคหนึ่งที่รถมันหน้าตาคล้ายๆกันเขาก็ชวนสำนักออกแบบนะคะที่ชื่อว่าพินินฟาริน่านะคะซึ่งเป็นสำนักออกแบบยานยนต์สัญชาติอิตาลีเนี่ยที่เขาดังมากๆเรื่องการออกแบบเฟอร์รารี่มาเซราติหรือ Peugeot หรือจากัวต่างๆเขาก็ไปเชิญชวนสำนักเนี้ยนะคะให้มาออกแบบรถหน้าตาที่มันไม่เหมือนตลาดก็กลายเป็นว่าเป็นรถขายดีในช่วงหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีการใช้ สำนักนี้เรื่อยมา อย่างที่เราบอกก็คือมันมีนวัตกรรมหรือมันมีการเปลี่ยนแปลงของ รถยนต์มากมายซึ่งอันเนี้ยย้อยขอละไว้มันมีคำถามหนึ่งที่ระหว่างทางที่ย้อยค้นหาข้อมูลยังก็สงสัยตลอดว่าเขาขายสิ่งนี้ยาวนานได้ยังไงมันคือเรื่องนี้เลยค่ะคือ ชื่อเสียงที่มันสั่งสมมานานของเขานะคือ Peugeot เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ซื่อตรงมากๆ คือแม้ว่าจะทำหลายๆอย่างเซิร์ฟตลาดนะคะ แต่ว่าเขาทำจริง ตั้งใจแล้วก็ ทำออกมาแบบดีที่สุด คือไม่ได้ทำเล่นๆ ดังนั้นทุกครั้งทุกผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาเนี่ย มันเลยเป็นภาพลักษณ์ที่ตอกย้ำมากๆว่าเขาอะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับเหล็กและมอเตอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะรถ คือต่อให้เราใช้อุปกรณ์เครื่องครัว เราก็ยังรู้สึกว่าเราได้คุณภาพเดียวกับการที่เราขับรถ Peugeot หรือว่าเราใช้จักรยานสกูตเตอร์ มันก็คุณภาพเดียวกันกับรถ Peugeot อะไรเงี้ยค่ะ คือมันเป็นการที่ ทำให้แบรนด์มันยังอยู่ แม้ว่าในยุคปีนั้นเนี่ยมันจะเป็นมีคู่แข่ง มีแบรนด์ รถต่างๆจาก อังกฤษบ้างแหละ อเมริกาหรือว่าเยอรมันนะคะเข้ามา แต่ว่า Peugeot ก็ยังสามารถแสดงแสนยานุภาพการเป็นผู้นำของตลาดยานยนต์ได้อยู่นะคะ แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นมันเกิดวิกฤตน้ำมันเนาะในปี 1979 เนี่ย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่จักรยานนะคะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จักรยานของ Peugeot เนี่ยที่เคยผลิตเมื่อปี 1900 เนี่ยก็กลับมาเขาเรียกว่าไงยังทำอยู่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับเรื่องการเป็นแบบจักรยานหรูหรือว่าสปอร์ต ซึ่งแน่นอนเรื่องจักรยานอาจจะรู้น้อย แต่ว่าเดี๋ยวไว้ เชิญแบรนด์จักรยานมาคุยในคราวหน้ากันต่อนะคะ กลับมาเรื่องนี้ค่ะคือระหว่างทางของการผลิตรถยนต์นะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะว่ามันก็จะมีวิกฤตน้ำมันบ้างแหละ หรือว่าผลกระทบ ต่างๆ คู่แข่งต่างๆนะคะ สิ่งที่ Peugeot ทำเนี่ยก็คือเขายังให้ความสำคัญกับเครื่องยนต์ แล้วก็ มันมีช่วงที่เขาอะ ออกแบบรถให้มันเล็กลง ในขณะที่คนออกแบบรถให้ใหญ่ขึ้นเนาะ Peugeot ออกแบบรถให้เล็กลง เบาลงกระทัดรัดลงนะคะ แม้ว่าจะมีเกิดการแบบแข่งขันมากมาย แต่ว่า มันก็กลายเป็นเขาได้ส่วนแบ่งตลาด คือช่วงนั้นเนี่ยแบรนด์เกือบจะถูกตีตลาดไปแล้ว แต่ว่าเขาก็สามารถ เขาเรียกว่าไง มันไม่ติดอยู่ในอีโก้ของความแบบเชี่ยวชาญของตัวเองอะแล้วก็ผลิตรถคันเล็กๆออกมา กลายเป็นว่า มันเข้าสู่กลุ่มชนชั้นกลางและครัวเรือนต่างๆ ก็ทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถยัง run แล้วก็ไปได้ต่อนะคะ ทีนี้ก็ลัดไปเร็วๆค่ะ พอเข้าสู่ปี 2000 แล้วเนี่ย เขาก็เป็นแบรนด์ที่อยู่มา 200 ปีแล้วนะ ก็คือมันจะมีช่วงที่เขา rebrand เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งชอบ motto ของเขามากก็คือ motion emotion แม้ว่าประวัติศาสตร์หรือ แบบเวลามันจะยาวนานแค่ไหนอะ Peugeot ก็ยังเป็นแบรนด์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความแบบแข็งแกร่ง แล้วก็สง่างาม elegant อยู่ดีนะคะ โดยข้อมูลเหล่านี้ที่เอามาเล่าทั้งหมดเนี่ย มันมาจาก Peugeot Design Lab ซึ่ง Peugeot Design Lab เนี่ยเขาก่อตั้งมาปี 2012 นี่เองนะคะ ในช่วง ฉลองการเป็นแบรนด์ 200 ปีเนาะ เพราะอะไรเขาถึงตั้ง Design Lab ขึ้นมาคะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เชี่ยวชาญแค่การออกแบบยานยนต์เท่านั้น แต่ว่า Peugeot เนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ของการออกแบบสิ่งต่างๆ หรือว่าวัตถุ หรือแม้กระทั่งเขาก็มี service ที่ให้บริการลูกค้าที่ต้องการงานออกแบบที่ดีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น ขาหนึ่งของธุรกิจที่เพิ่งรู้เหมือนกันหลังจากที่ไปอ่านเรื่องราวของ Peugeot นะคะและนี่ก็คือเรื่องราว Day 1 ของ Peugeot นะคะแบรนด์รถยนต์สัญชาติฝรั่งเศสนะคะอายุ 212 ปีที่เขาเริ่มต้นจากการเป็นทำธุรกิจเหล็กนะคะเริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะคะหรือแม้กระทั่งซี่ล้อจักรยานนะคะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยทำธุรกิจหลายๆอย่างเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับล้อรถเกี่ยวกับจักรยานเกี่ยวกับเครื่องยนต์จนกลายเป็นแบรนด์รถยนต์ที่ ทรงอิทธิพลในโลกนะคะปัจจุบันเนี่ย Peugeot เป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของกรุ๊ป PSA นะคะของฝรั่งเศสนะคะซึ่ง ปี 2021 เนี่ยก็มีการควบรวมกับ FCA หรือว่า Fiat นะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Stellantis นะคะแล้วก็กลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่อันดับ 4 ของโลกนะคะซึ่งในบริษัท Stellantis เนี่ยก็มีแบรนด์รถยนต์หรือแบรนด์อื่นๆเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยประมาณ 14 แบรนด์ก็ถือว่า เป็นการขยายอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวของ แบรนด์ที่อายุถึง 212 ปีแต่ก็ยังทำสิ่งที่เขาเชื่อแล้วก็เชี่ยวชาญอย่างไม่หยุดนะคะจริงๆมันถ้าเกิดฟังเรื่องราวมาทั้งหมดจะเห็นว่าการที่เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกหลานเนี่ยเขาได้ทดลองและทำสิ่งนั้นโดยอยู่ภายใต้แก่นและความเชี่ยวชาญเนี่ย แม้ว่าวันนั้นที่เริ่มต้นมันจะเป็นการแบบลองกระจายความเสี่ยงแต่มันก็ทำให้แบรนด์มีรากฐานที่มั่นคงแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆของแบรนด์นี้คือแม้ว่าเขาจะทำสินค้าหลากหลายมากๆเซอร์ไพรส์เราแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมกาแฟอุตสาหกรรมแฟชั่น จักรยานบ้างแหละทำเครื่องครัวบ้างแหละทำจักรเย็บผ้าบ้างแหละทำรถยนต์บ้างแหละแต่เขาทำจริงทุกอันนะคะเขาไม่ได้ทำเล่นๆก็เลยทำให้สิ่งนี้มันก็ประกอบกันหลายๆครอบครัวมันก็เป็นชื่อเสียงที่สั่งสมแล้วก็กลายเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่จนทุกวันนี้นะคะ ก็นี่ก็คือเรื่องราวของแบรนด์ Peugeot นะคะแล้วก็กลับมาพบกับ Day 1 ของแบรนด์ต่างๆได้ใหม่รวมถึงชวนแบรนด์ไทยหรือว่า distributor มานั่งคุยอย่างที่เราเป็นมานะคะพบกับรายการ Day 1 Podcast ได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าที่ Capital Listen และ Salmon Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ